ครับท่านผู้ชมยินดีรับสู่รายการ Stagflation นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Half-Life เช่นเคย แต่เป็น Half-Life ภาค Source นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมีเพื่ออะไรนะครับผม ก็ต้องเริ่มเกมใหม่นะครับผม มันต่างจากเดิมยังไงวะครับ ช่วยกรุณาบอกผมทีครับว่ามันต่างจากเดิมตรงไหนครับ อ่ะตรงนี้แล้วกัน ขอเริ่มจากตรงที่เข้าห้องเลยแล้วกัน ภาพหม่นๆไงไม่รู้อะครับ เฮ้ยตกใจ ลื่นๆอย่างเงี้ยเดิมอะ มันต่างจากเดิมตรงไหนอะแค่มันมืดลงไปอะ
I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about 20 minutes ago, and I'm still trying to find my...
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าครับมันต่างกันตรงไหนนะครับผมก็ขออภัยด้วย ก็ขอลาดูสักครู่หนึ่ง สีมันแดงๆหรือเปล่า
Welcome to the HEV Mark IV Protective System for use in hazardous
ขอไปไกลๆหน่อยแล้วกัน
High impact reactive armor
นี่มันตัวอะไร
activated.
เฮ้ย มันซอสยังไงวะ
HEV Mark IV
เสียงมึงดังมากครับ
Protective System for use in hazardous environment conditions.
เฮ้ย มันต่างจากเดิมยังไงวะ บางทีก็ไม่เข้าใจมันต่างจากเดิมตรงไหนนะครับผม
Protective
ยิงหัวป้ามึงเหรอ
Vital signs critical.
โอ้โห ผมได้ข้อสรุปเลยครับอย่างนี้ สรุปคือ Half-Life Source มันไม่ได้ต่างจาก Half-Life เดิมตรงไหนเลย
Mark IV
ใช่หรือไม่
Protective System.
ผมว่าใช่แล้ว ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยครับ ใช่ครับไม่ต่างจากเดิมเลยครับ หืม งงว่ะ ทำมาเพื่ออะไร กูถามแค่นี้ทำมาเพื่ออะไร
Automatic medical systems engaged.
เอาเหอะ เอาเหอะเต็มที่เลยเอาเหอะ
Welcome to the HEV Mark IV
ผู้เหี้ยตกใจ
Gordon Freeman in the flesh.
Protective System
Or rather, in the
for use in hazardous
อันนี้คือ G-Man นะผม
hazard suit.
environment conditions.
I took the liberty of relieving you of your weapons. Most of them were government property. As for the suit, I think you've earned it. The border world, Xen, is in our control for the time being, thanks to you. Quite a nasty piece of work you managed over there. I am impressed.
คือมึงต้องการอะไรจากกูครับ
That's why I'm here, Mr. Freeman. I have recommended your services to my
ไปเลยฟรีแมน
employers,
คือสุดท้ายที่น่าจะ ไปอะไรประมาณเนี้ย
and they have authorized me to offer you a job. They agree with me that you have limitless potential. You've proved yourself a decisive man, so I don't expect you'll have any trouble deciding what to do.
เหมือนอยู่ในอวกาศเลย ว่ะ เหมือนกับเป็น spoil ตอนจบประมาณนั่นแหละ
If you're interested, just step into the portal and I will take that
ถือว่ามันคือการ spoil ตอนจบแล้วกันครับผม แต่ผมยังเล่น Half-Life 1 ต่ออยู่ดีแหละ
as a yes.
โอเค
Otherwise, well, I can offer you a battle you have no chance of winning.
Winning อะไรมึงวะเนี่ย
Rather an anticlimax after what you've just survived.
Climax Winning เฮ้ย
Time to choose.
ถึงเวลาที่ต้องไป
Wisely done, Mr. Freeman.
ฮะ
I will see you up ahead.
ได้รับ การ วางจาก ในระหว่างรอการมอบหมาย Half-Life คือมึงจบใช่ไหม World โอเค จบ โอเค ได้ มา คำถามคือ มึง มันต่างจาก Half-Life ปกติ
Hello and welcome to the Black Mesa Hazard Course,
ตรง ไหน บอกกู ที คือไม่ต่างใช่หรือไม่ โอเคนะ คือเหมือนเดิมครับ
where you will be trained.
ไม่ต่างอะไรกันเลยครับ ถือว่าเป็นของแถมที่ซื้อ Half-Life แล้วแถมนี่มาแล้วกัน บายครับผม ไม่มีอะไรมากจริงเกมนี้ ไปแล้วครับ